กลุ่มทุนจีนเถื่อนและทุนต่างชาติเถื่อนอื่นๆ บุกเข้ามาแย่งอาชีพคนไทย ซื้อที่ดิน โดยผิดกฎหมาย แต่ไม่ได้ทำเองตรงๆ พวกเขาใช้ คนไทย เป็นนอมินีถือหุ้นแทน บริษัทที่คุณเห็นอาจเป็นเครื่องมือของการกระทำผิดโดยไม่รู้ตัว แล้วเราจะป้องกันยังไง พี พี ดี เอส ไอ บอกง่ายมาก แค่ช่วยกันผลักดันให้สร้างระบบ คัดกรองก่อนจดทะเบียนบริษัทสำเร็จ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีฐานข้อมูลผู้ถือหุ้นอยู่แล้ว แค่เอาข้อมูลเหล่านี้ให้ระบบคอมพิวเตอร์วิเคราะห์ มันก็จะบอกได้ว่าใครถือหุ้นแบบผิดปกติ ถ้ามีเงื่อนงำ ระบบก็แจ้งเตือนไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องว่าการถือหุ้นมีพิรุธยังต้องการจดทะเบียนต่อไปหรือไม่ แต่ถ้ายังฝืนจดต่อ ก็ปล่อยให้จดไป แล้วส่งข้อมูลให้ตำรวจหรือ ดี เอส ไอ เท่านี้พวกเขาก็จะรู้ตัวแล้วว่าความลับถูกเปิดเผย หน่วยงานรัฐกำลังจับตาพฤติกรรมของคุณอยู่ เป็นใครก็ต้องยับยั้งไม่กระทำผิดต่อไป ประเทศไทยก็จะหลุดพ้นจากทุนเถื่อนของต่างชาติ